มีบ่อเลี้ยงปลาบนคันบ่อก็จะมีกล้วยเลย มะกรูดกับข่า ทุกท่าน มาชมเป็น สวนอีกด้านนะคะ มีผักบุ้งทอดยอดสวยงามเลยค่ะปลอดสารพิษนะคะ ยอดอวบๆเลยค่ะว้าว เยอะเลยนะคะ เยอะๆค่ะ ดีมากๆเลยค่ะมีตลาดหลังบ้านสุดยอดเลย เยอะเลยนะคะ ตลาดหลังบ้านมีทุกอย่างเลยผักปลอดสาร เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตมากเลยนะคะนี่ ว้าวว้าว ฝั่งกันนี้ก็จะเป็น ข่านะคะทุกท่านข่า ก็เบลอเลย บนข่าก็จะมียอดตำลึง มาเลื้อยอยู่ค่ะ ตำลึงก็เยอะเลยค่ะว้าว ฝั่งโน้นเป็นต้นมะกรูดนะคะ ต้นเบลอเลย มะกรูดกับข่าก็อยู่ใกล้กันนะคะ มีเครื่องต้มยำเครื่องทำกับข้าวพร้อมเลยค่ะ แหล่งอาหารอยู่หลังบ้าน เยี่ยมเลยค่ะ ว้าว ผักบุ้งเยอะจริงเลยนะคะ อวบๆทั้งนั้นเลยว้าว ค่ะ มีบ่อเลี้ยงปลา บนคันบ่อก็จะมีกล้วย กระท้อน แล้วก็มังคุด มะม่วง มะพร้าวหลากหลายเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นมะเขือพวงอีกต้นหนึ่งนะคะ ว้าว มีทุกอย่างจริงๆเลย ธรรมชาติสุดๆค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ อากาศดีด้วยนะคะ ในสวนค่ะ เป็นบ้านสวนเลย สวยๆค่ะ มีทุกอย่างเลย ต้นมะพร้าวก็สูงน่าดูเลยนะคะ จะพาทุกท่านชมต้นมะพร้าวนะคะ โอ้โห สูงมากๆเลย ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นมะพร้าวไฟนะคะ ลูกออกแดงๆเหลืองๆเลย แต่จะมืดนิดนึงทายย้อนแสงนะคะทุกท่าน มะพร้าวไฟ อยู่ด้านหลังบ้าน ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ